ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่อาคารคัดแยกมะขามหวาน วิสาหกิจชุมชนไม้ผล ตำบลซับเปิบ หมู่ที่สอง ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ นายนาวินสังขามาศ นายอำเภอวังโป่ง เป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ โดยมีนางชลินรัตน์ตีทอง เกษตรอำเภอวังโป่ง กล่าวรายงานหัวหน้าส่วนราชการอำเภอวังโป่ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลซับเปิบ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลซับเปิบ สำนักงานตรวจบัญชีและสหกรณ์ชลประทานจังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สถานีพัฒนาที่ดินเพชรบูรณ์เข้าร่วม และสาธารณสุขอำเภอวังโป่ง ได้มีการคัดกรองผู้ร่วมกิจกรรม เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ความสำคัญกับเกษตรกรทั่วประเทศ จึงได้มีนโยบายเพื่อเตรียมความพร้อมของเกษตรกรที่จะเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูการผลิตใหม่ และได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมการเกษตรเป็นแกนหลักในการจัดงาน โดยใช้ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรจำนวน แปดร้อยแปดสิบสอง ศูนย์ หรือศูนย์เครือข่ายในพื้นที่เป็นสถานที่ในการจัดงาน เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นฤดูการผลิตในปีเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่เหมาะสมกับพื้นที่ช่วยในการลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มผลผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิต เป็นการสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนในอาชีพเกษตรกรของทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้